ก็มาโฮมเซ็นเตอร์นะคะ,ะใช้เวลาซื้อของเข้าบริษัทสี่ชั่วโมงนะคะแต่ตอนนี้มายามาดาแดงกิกนะคะมาดูโทรทัศน์นะคะเฮลิโอแอบวัตชีเคลิฟอร์เนีเซ็นเตอร์ไฮมโนอคิมเมอร์สตันโดเด่ยเลกูอานอ์ชั่วที่กลาง,งน่าง่ายสิุดแต่ それから山田다电山下あのホームセンターの方ね今はヤ마다电器の山下近くに来ましたのででテレビミニミニきますのでどのテレビ買ข้ากันกัうเรา ه, ตอนนี้เรามานะคะจะดูโทรทัศน์ว่าจะเอารุ่นไหนดี いま安いเนี่ยสามหมื่นสองพันบาทเ่านั้นโซลีว่ายงมังเลกอันนี้สี่มื่นแปดร้อยเยนนะคะอันนี้สามมืนสองพันแปดร้อยเยนแล้ก็เรียงตามระดับนะคะอันนี้ของอะไรของโซนี่นะคะ ตก็น,นี้เจ็ดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเยนละอันนี้ของตัวชิบ้านะคะตัวชิบ้าสี่หมื่นเก้าพันแปดร้อยเยนอันนี้ของอะไรเอ่ยเอยน่าจะเป็นนี่ฮอนี้ไม่เคยได้ยินเลยนะคะ นะแต่ราคานะ,ะนะแต่ว่าไม่ทราบที่เ,เมืองไทยเท่าไหร่นะคะอันนี้ก็42,800เยนไม่ทาบจอกีนิ้วเหมือนกันนะคะคงจะ25นิ้วมากกว่านะคะไม่ได้อ่านรายละเอียดนะคะอันนี้จอ32 32 32นิ้วทั้งหมดนะคะ ฝั่งนี้ก็32ินะคะอันนี้24นิ้วนะคะโอ้เกินนะคะที่ใหญ่ๆนะคะอ,อันนี้58นิ้วนะคะเป็น Hd นะคะ58นิ้วเอาแล้วราคาเราก็ได้ขาย ะะที่นี่ก็เมืองโยโกโฮาม่านะคะมาดินทาวเวอร์คะที่มาดินทาวเวอร์ที่นี่ราคาเท่า,หาไหร่ในเห็นราคานะคะไม่ทราบราคาเท่าไหร่ อันนี้ของขายเลยของโซนี่นะคะสี่สิมืเยนนะคะอันนี้สี่สิดมืเยนกับสี่พเยนนะคะโซนี่เท่ากันนะคะจอ65สิบห้านะคะหกสิ้าหนะละเอียดดลนะคะ ก็บปเงนินบ้านเราก็ตกสองแสนนะคะอันนี้เราจะเลือกซื้อแบบไหนเราเต้องเดินดูก่อนนะคะว่าจะเลือกแบบไหนดีที่นี่ซื้อจะมีอ่ะ

すん、もう、え、すぐ出る。どう。そんな小さいの。うん、なんか。それでいいじゃない。 私はね、これほうがいいよ、お兄さん。はい、何、あり。これ。俺が決めるんだ、それは。はあ。俺 <laughs> が決めるんだ。これもいいし、ほら、四万九千、百円。なんで、今安いの。ん。どうしたらいあ,あれ、だもん。これしかないんだよ。これ。うん。さらにポイント申請 Sakibatashi to onajika. Ah, Alah, Oni-san, pilih, yang mana? Oni-san, Elan de. Dekai malu ya? Nisan, 32, 40. Ayo tuh ke baju juga nih yo. Koleh panas, panas juga iya. えサンキューパこれそう、サンキューサンキューパあこ,れああこれにしようかなそう三十、キュこれでもでかいんだよでかいけどいいかないよ、こん <laughs> な今ね、こんな <laughs> お兄さんはいはい、決めてください <laughs> はい、はい、はいはいこれいいじゃんこれ,これもパラソニックでしょうん、これシャープシャープヘッリ ก็เลดีสดอดคมเข้าเดี๋สุอดดตเกร์ดกมันน้อึลมว่ันดกันคนนี้ลาโซ 何に買っちゃうかな。何シャープ？大きお,お大きいんだよ。あは<ー>はははは。三十二は大きい。大きい大きい。じゃあそれも違いないよ。あとこれこれ四万。それ小さいよ。 เอาละไหนจ้ะสามหมื 39, ่นคูเซ็นชีแจนี่เอาだってเรนเด็กกระดับต้องทำอย่างนี้ไม่รู <laughs> ้นะอะไรสามหมื<っ>่น <laughs> คูเซ<ーパ>็นเยนหรอม่งห้าสามหมื่นคูเซ็นเยนยูกูมีอะไรด้วยครับเซ็นเยนเซ็นเยนข้าวิชวัยเยนชิคิจ้าจะสนอะไร เอาแล้นะคะไม่ทราบว่าท่านจะเลือกแบบไหนนะคะเมื่อกี้พาไปซื้อของที่โฮมนะคะวันนี้ใช่เป็นผู้ขับรถมาให้นะคะก็ไม่คือขายเดียวกันนะคะก็กำลังจะซื้อของพ่เอ ちょうどいいよこれはちょうどこうこんな感じなのそうちょうどいいちょうどいいこんな感じだよすぐ目の前そうそうそう目の前だもうこう,こ,うこんな感じなのそう、うん、いや極端な言うとこんな感じそらこんなしっきり見られるじゃん <laughs> 今度ハディも作るかもしれないわかんないじゃあそれか一応 ครื่ครื่คอโตชิบะโตชบะงามまりดีก่าเองนี่าราโซนิกตโซนีเนีそろそろ่ยอย่าโซโซนีมลดไม่ดีเลยาราโซนิกงกโลโลบุระคะอ่ราจขายเป็นแผนกแผนกเลยนะคะ これ私お店と同じハー,ースハティー耐えてるねすごいじゃん <noise> はい <noise> はいーーカチはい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 ロいはいはい <noise> ロッ、ね、はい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 